You have defeated an enemy. You have defeated an enemy. Ultimate. Bloodbath. Dominating.
มาผมวันนี้เจมก็จะมาเล่นทางด้านของโอเมน ซึ่งเจมเห็นในแข่ง มาร์กี้มันเล่นแบบสุดจัด ก็คือถ้าหลุดก็คือ auto win อะ <laughs> ไม่มีใครต้านทาน rune ตีไว26ของผมได้ <laughs> เจอกูเอามาป่าด้วย rune ก็อย่างที่บอกครับผมตีไว26นั่นเอง item ก็อย่างที่เห็นเลยครับผมก็จะเป็นทางด้านธนูครับผมรองเท้ากันซีซีทารอนชิวเดอะลอสชิ้นที่ 5 น่าจะเป็นโอดินนะผมทำไมถึงออกโอดินเพราะว่าทางด้านของอีกฝั่งหนึ่งเป็นลาวิลซึ่งลาวิลยิงเจมเทีย3นัดออกโอดินมาจะดีมากเลยต้องออกมาให้แบบว่าถูกตาด้วยนะผมมันจะทำให้เราวิ่งเร็วแบบให้วิ่งไปหาพวก carry หรืออะไรเนี่ยเร็วมากหรือว่าเป็น item ที่เขาเรียกว่าอะไรลดระยะการวิ่งของเราเพราะปกติเนี่ยมันต้องเอา flicker มาเพื่อที่จะ flick ไปจับไอเจมก็เอามาเคาน์เตอร์ทางด้านของมูลาดด้วยนะ เพราะมูลาดเข้ามาฟันเราแล้วก็กด2รับในจังหวะนั้นก็คือมูลาดก็คือเบามาก patch หน้าเหมือนมูลาดจะ buff อีกแล้ว โอ้โห buff แล้ว buff อีกจะขาย skin ชัวร์ดูทรงน่าจะมี skin ใหม่เข้านะ เห็นได้ข่าวว่าจะเป็นเซนนิสึปะสายฟ้าปะถ้าไม่แน่ใจ มาผมเกมนี้ก็เห็นมีเพื่อนเล่นยอนเจมแล้วตัวยืนมาเล่นกับเพื่อนนะผม และคืออยากจะบอกว่าโอเมนเป็นตัวที่ฟาร์มไวมากพอเราออกธนูหลังจากฟาร์มเสร็จเราก็มาดักอยู่ตรงกลางพุ่มแม่น้ำครับผมคือ patch นี้ยังไงเขาก็ต้องขึ้นมาเล่นฝั่ง carry แน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องดักแล้วมันก็ต้องมาแน่นอน อีกี้คือไม่กลับด้วยเลือดประมาณ80 เปอร์แล้วกูล็อกเฮ้ยกูขอ first โอ้โหแล้วเจมไม่ได้ first blood โหได้เจมได้ first blood เฟียวเลยเฮ้ยมาต่อดิเอ้ยเอ้ยนกโอ้โหซาต้ากู
An ally has been defeated.
ซาต้ากู ซาต้าสี่บิน
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้โห assist 3 ไอ้เจมเอ้ยถือว่าได้อยู่เหมือนมีลูกมาข้างหลัง เฮ้ยเอามังกรดีกว่าเดี๋ยวเอามังกรแล้วไป refarm ดีกว่าครับผม เรียบร้อยซาต้ากูโดนมูลาดไหม
An ally has been defeated.
เรียบร้อย แล้วไม่กลับ แล้วไม่ฉีกแล้วไม่กลับมาทางด้านซ้ายเพื่อน นี่ FC ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยถ้าไม่ได้ตอบอะไรก็คือ เจมส์น่าจะตั้งใจเล่น คือเห็นแล้วนะอ่านแล้ว
An enemy has been defeated.
โหข้างบนใส่กันเละต้องถึงมือป่ะเฮ้ยมาอยู่เพื่อน
Double kill.
เฮ้ย เฮ้ย
Triple kill.
เฮ้ย เชื่อไหมว่าเดี๋ยวมูราดต้องหิวเลสนั่นแน่มันหิวเลสอ้าว แล้วมึงกลับเงามาทำไมอ่ะเพื่อนโอ้โหเงี้ยหวานช่ำดีแล้วพี่มูกูกลับเงาดูดิมูราดคือแบบ ถ้ามูราดมาเจอตัวที่เอาหน้าไถอ่ะคือมันหนียากมากเลยมันสู้ยากมากเลย ฟัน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  โอ้ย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  จะไม่ได้ค่อยไปเล่นกันทางด้านสกัดนะจะกันยอนถ้าเจมกันยอนได้คือจบ มีเบลดัมตัวหนึ่งก็สบายเดี๋ยวเบลดัมแพทหน้าคืออันตีอะล็อกฝั่งคือล็อกตัวเลย เฮียจัดบอกเลย โหข้างบน
Onslaught.
เจมว่าตานี้เจมไม่ต้องเล่นแล้วมั้งเนี่ย ซาต้า0ไอ้5-1แล้วว่า อันนี้เจก็ฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วกัน ทำไงก็ได้ให้ไม่ให้ยอนโดนกดอันนี้เขาน่าจะกดมา3มาคือเขาเล่นด้วยกันหมดเลยถึงเวลาละถึงเวลาฮีโร่ละ
An ally has been defeated.
อุ้ย ต้องการล่างนะอันนี้คีปน่าจะหมด เห็นแล้วนะว่ามูราดตี dark อยู่แต่เราเคลียร์ creep ล่างดีกว่า
An enemy has been defeated.
ไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียป้อมล่าง
Bloodbath.
เคลียร์ creep ล่างเสร็จแล้วเราก็ไปเอา wave กลาง แล้วก็กลับไปฟาร์ม blue ต่อปล่อยเพื่อนข้างบนเล่นไปเลยก็ได้นะเจมว่าตอนนี้น่าจะชิลแล้วล่ะ ถ้าไม่ชิลก็คือเราต้องแบบพลาดผิดพลาดกันเยอะเฮ้ยล็อกโดนอ้าว และกูล็อก โดนทำไมมันล็อกโดนอ่ะทุกคน
You have defeated an enemy.
อ้าวอย่างนี้ได้ป้อมกลางโอ้โหหวาดเจี๊ยบ
Your team has destroyed a tower.
เมื่อกี้คือมูราดยังสับไม่ หมดเลยหรือสับหมดพอดีตอนที่เจมถึง ulti อ่ะ
Your team has destroyed a tower.
ดวงดีจัดเลยนะอย่าเรียกว่าดวงเรียกว่าฝีมือแล้วกัน ให้อย่าเรียกว่าดวงให้เรียกว่าฝีมืออ้าวอ้าว อ้าวแล้วกูตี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 ดึงตีตีดูดิชิวจัดเลย เป็นไง ต่อจากชิวออฟเดอะรอสเจว่า น่าจะออกไอ้นี่ดีแล้วออกโอดีนนะ ถ้ามันยิ่งยิงเจมก็ยิ่งวิ่งไวอ่ะวิ่งไวโจ้อะ โจ้เหนียวแน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงทำงี้เพื่อนกูได้ไงวะล็อกแม่งเลยมึงเก่ามาจากไหนวะเก่าเหรอมึงเก่าเหรอมึงเก่าเหรอมึงเก่าเหรอใครไม่เก่ากูเก่า ฟาร์มต่อ มันดีตรงเนี้ยเห็นป่ะมันฟาร์มได้เรื่อยๆเฮ้ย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 แล้วกูได้อ้าวอ้าวอ้าวมีกลิ่นไหมเอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะอ้าวแล้วทำไมเป็นเลี้ยวซ้ายมึงเลี้ยวขวามันก็รอดแล้วว่ะอ้าวอ่ะงั้นตาย 100% ครับผมรอเงาหมด ขอบคุณสำหรับมือนี้มันวิคือมูลัดวิ่งออกขวาแดดแดดไปรอดไม่เอา วิ่งออกซ้าย รอหมดเงากับเงาไม่ให้โดนตีตายงงไหมใครไม่งงกูงง หูยแต่อันนี้น่าออกไอ้นี่นะ คุณน่าออกดาบสายฟ้าว่ะทุกคน เจมยังไม่เคยเฮ้ย เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเจมมันจะมาเล่นทางด้านของโอเมนดาบสายฟ้าให้ทุกคนดูแล้วกันสายตีไวแล้วก็ดาบสายฟ้าเจมว่ามันน่าจะเฟี้ยวว่ะ ออกสายฟ้าแล้วก็ออกคีด้วยปะ เพราะว่าทางด้านของคีอ่ะ ไอ้ทางด้านของสายฟ้านี่ติดคีได้ด้วย แล้วก็โอกาสติดกี่เปอร์นะประมาณกี่เปอร์เนี่ย30 เปอร์ป่ะจะไม่แน่ใจ เฮ้ยเฟี้ยวอยู่เฟี้ยว อยู่
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเด็กเฮ้ยต้องขึ้นไปช่วยบนไปเนี่ยเฮ้ยล่างดีกว่าปิดล่างดีกว่า
An enemy has been defeated.
อย่างนี้ได้กินกินฟรีทางนี้กินฟรีทางนี้กินฟรีทางนี้กินฟรีอ้อมมาอย่างนี้เจมบับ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 เรียบร้อยแตก
Dominating. Dominating.
โอเมนมันดีตรงเนี้ยผมมันสามารถแยก split แบบคนเดียวเลยบ้าๆเลยเอ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยเพื่อนเฮ้ย เนี่ยมันก็ตาย แล้วกูโดนตันอะไรเยอะแยะไปหมดมาดิ
An enemy has been defeated.
อุ้ยเชี่ยถึงไม่โดนสวยละสวยจริงอันนี้สวยจริงเพื่อน
Enemy ultimate.
เพื่อนต้องถอยละ โอ้ยังไงก็ไม่รอดนะผม
Enemy double kill. Shut down. An ally has been defeated.
เดี๋ยวเอาบูเสร็จ เดี๋ยวเราไปเคลียร์กลางนะอัน
Your team has destroyed a tower.
นี้ ชิวๆ โหเจมจับอีกกี้ไม่ได้เลยอะเอาเจมแต่เจมก็ฆ่าแค่ลาวิวอะ คือ patch นี้ก็อย่างที่บอกไปหลายๆคลิป carry เท่านั้น ชิ้นสุดท้ายดาบ200เลยละกัน จริงๆไม่ต้องออกโอดีนก็ได้ออกเป็นทางด้านมูลามาตีพวกแผงหน้ามันมีแค่ตัวเดียวมีแค่ไอทางด้านของโตโร่อะ แต่เราตีเป็น true damage อยู่แล้วเจมเลยไม่ได้ออกโอ้ยเชี่ย จังหวะอุ้ยสับเราด้วยแล้วกูเอา ผายแล้วโอ้โห ชิบหายจริง โอ้ยเชี่ยรู้จริงเจมอย่างแรง
Legendary!
ช่วยด้วยเพื่อนเฮ้ยบังให้หนูหน่อยโอ้โหเพื่อนไม่บังให้หนูว่ะ
Shut down!
ไม่เป็นไรเอาให้หมดเพื่อน
An enemy has been defeated.
เมื่อกี้
An enemy has been defeated.
เจมโดนลูก ยิงตายนะคือถ้าเมื่อกี้เบลดัมวิ่งไปแบบเอาตัวติดลูกอะลูกจะยิงติดไม่โดนเจม
An ally has been defeated. Double kill!
ลูกจะยิงตัวที่ใกล้ที่สุด แล้วกระสุนมันติด
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยใส่กันเหรอใส่แล้วเหรอเหมือนจะมีประเด็นเหมือนจะมีประเด็นตรงนี้ เฮ้ย
Your tower has been destroyed.
โอ้โห เชี่ยล็อกไม่ทัน
An enemy has been defeated.
จังหวะเขาแดดลงมาเจมน่ากดล็อกไปเลยไม่น่ากดหนึ่ง
Enemy ultimate.
ถ้าเจมกดล็อกไปเลยน่าจะได้อุ๊ย
Ultimate.
เพื่อนเห็นใช่ไหมเพื่อน เอาดิ แล้วมึงโดนซอย แล้วมึงโดนซอย
Double kill. Your tower has been destroyed.
รู้อยู่แล้วมันต้องแดดลงมาจะกระชากหนึ่งให้โดนไง ถ้ากระชากหนึ่งโดนเขาจะโดนขัดเฮ้ยโหล็อกมาไม่ทันแน่เลย โอ้โหไม่ถึงอุ้ยเรายอดกูฟิกมาเลยสวย อุ้ยเชี่ยบาดัมฮุกแข่งฮุกโดนหน่อยต้องเล่น และกูล็อกแม่งเลยมึงตายยากตายเย็นเหรอ
Shut down.
shutdown
An ally has been defeated.
เชี่ยถอยพี่ย้อน พี่ย้อนไปเร็ว
Bloodbath.
ไอ้ดึงให้พี่ย้อนโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเอาแม่งดิแล้วกู
Shut down.
punish แล้วกูตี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 ตาย
You have defeated an enemy.
เชี่ย เร็วหนีพี่สกัด พี่สกัด โอ้โหชีวิตมันช่างวุ่นวายสับสนโอ้โอเลย หันไปมอง หันไปอาเธอร์ไม่มีที่ใดอ่ะจักปะเพลงอะไรเนี่ยกูร้องอะไรของกูเนี่ย เอา บอด้าไม่มีงัดเหรอ ฮะ โอ้โหฟิก โอ้โหเฮ้ยเชี่ยเชี่ยละ หุบได้ไหม ออกบอด้าพุ่งหุบไป
Tower has been destroyed.
แล้วกูล็อกโดนฮะ
An enemy has been defeated.
ไอ้เหี้ยมาดิมาดิ โอ้ยเหี้ยหน้างึก
Double kill.
ลูกย้อน
An ally has been defeated.
เหี้ยไม่น่าไหว
An ally has been defeated.
โอ้ไม่น่าไหวเออเชี่ยแต่เมื่อกี้น่าจะไหวอยู่ปะ เจไม่เห็นว่าเลือดเนี่ยมันเหลือเยอะหรือเปล่าอะ carry อะ แต่ถ้าเจมฆ่าอีกกี้ได้น่าจะโดน carry มันเหล่าฟรีแต่เมื่อกี้หน้ามันงึกอะเจมเลยถอยดีกว่า อันนี้รอคนมาเคลียร์ dark นะไม่น่ามีเฮ้ย มีศพทางนี้มีศพเฮ้ยดูตรงผมอ้าวกด2ไปแล้วมึงกด2แล้วเหรอฮือลาวิวตาย
Ultimate.
กูก็น่าจะไม่ตายรอด เกาะขากูเป็นลาน เดี๋ยวสับมาเป็นเอาดูดเลือดก่อน บับบับแล้วทำไมเพื่อนเราไปล่างอะมังกรอยู่กลางไม่ใช่เหรอวะเพื่อน
Has been defeated.
โอ้โหแล้วพี่สกัดกูชาเฉิดอยู่คนเดียวเลย เฮ้ยเพื่อนพี่โอ้โหแล้ว carry กับ support กูทิ้งมังกร ไม่เป็นไรคนเรามีการผิดพลาดกันได้
ยังไม่พร้อม
แล้วมังกรตายจริงๆเล่นกลางจบละสวยฟิกงัดฟิกเข้าไปต่อยทั้งคู่
An enemy has been defeated.
ยอดยิงป้อมล่างเลยเออเดี๋ยวกูไปเอาเว็บล่างให้มั่งกลัวเพื่อน
Your team has destroyed a tower.
โอเมนเป็นตัวที่เคลียร์ป้อมค่อนไอเคลียร์ขีค่อนข้างยังง่ายด้วย แล้วก็ตีป้อมไวมันไวหมดมันทำอะไรก็ได้ทั้งตีป้อมทั้งตีคนแต่ตอนนี้กูเอามึงแน่โตโร่ แล้วกูเอามึงจริงโตโร่ แล้วกูเอามึงจริงเฮ้ยแล้วใครโดนล็อกอ้าวแล้วกูก็ล็อก
Onslaught. Ultimate.
ลากเข้ามาล็อกรู้จักลากเข้ามาแล้วตบหัวปะ
Double kill.
เรียบร้อยกู MVP ปะเจมไม่น่าได้เพราะว่ายอนน่าจะได้เพราะยอนน่าทำมาเยอะจัด
Victory.
แต่จริงๆถ้าเจมไม่ไปพลาดตายอ่ะยังไงเจมได้ MVP เชื่อปะ นั่นไงเคีย0.1 แต่ถ้าคะแนนเท่ายอนก็น่าจะได้อยู่ดี แต่ถ้าเจไม่ตายยังไงก็ MVP แน่นอน 100% ก็เรียบร้อยจบลงไปแล้วผมกับทางด้านของโอเมนป่าซึ่งมันเป็นตัวที่เก่งนะสามารถไปเล่นกันได้นะแต่ว่าน่าจะแบบแรงคอนต้นๆอันนี้เจมก็ประมาณ 30-40 ดาวก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของเจมด้วยครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะ